ตอนนี้นะครับทุกคนผมว่าผมตายแน่เพราะว่ามันเหลืออีกหนึ่งไง ว่าผมตายแน่ อลิใช้ว่าใช้กำลังใกล้จะตายแล้วเนี่ย ไฟเหลืออีกหนึ่งในเฮ้
ทำไมอ่ะ
ไฟอันเนี้ยมันเหลืออีกหนึ่ง เนี่ย
วันที่สี่เอ็ด
เนี่ย ไฟมันน่าจะหมดก่อนกวางผีมันก็จะมาฆ่าพี่ชาย ดูดูดาฟอนแมสโกกะนะโซ โนนะ อืมอืมกะโซโซ โนนะ อืมอืม ยังรอดตาย รอดตายได้ไงวะใครจะไม่ทำอะไรนะ
เราให้ตาย
เออ ช้าอย่างแรก เราหาอันนี้ก่อนไหนวะ ไอ้โดนพวกลัทธิบุกเอก ตายคืนนี้ตาย โดนพวกลัทธิบุกอีกว่าคืนที่สิบห้านี่จะตายของแท้นะฮะ อืม
ผู้หญิงคนนี้เปิดประตูบ้านออกมาแล้วพบกับเสือดาวตัวหนึ่งกำลังโกรธจัดอยู่ในบ้านของเธอแต่แทนที่จะไล่มันออกไปเธอกลับวางชามนมไว้บนบันไดให้มัน น่าแปลกที่เสือดาวไม่ได้มาเพียงลำพัง มันมีเพื่อนเป็นเสือขาวตัวใหญ่ รุ่งเช้าขณะที่ทั้งคู่กำลังก้มหน้ากินนมอย่างเงียบๆผู้หญิงคนนั้นก็เดินเข้ามาหาพวกมัน ทันใดนั้นเสือดาววิ่งเข้าหาเธออย่างดุร้ายมือทั้งสองข้างของเธอเต็มไปด้วยบาดแผล หนึ่งสัปดาห์ผ่านไป เธอไม่กลัวเธอวิ่ง เข้ามาทั้งหมด ก่อนที่จะอาหารของเธอ กินอาหารต่อหน้า
นี่ผมว่าใกล้จะตายเต็มทีแล้วผมว่านะฮะเออ
เมื่อเห็นมันก็เริ่มอย่างสบายใจ มันก็เดินเข้ามาและเริ่มกินอาหารบ้าง
คืบหน้าในระดับสี่ศูนย์
ท่าทีก้าวร้าวของมันค่อยๆจางหายไปสุดท้ายเธอจึงเข้าใจเสือดาวจะก้าวร้าวเฉพาะตอนหิวเท่านั้นตั้งแต่นั้นมาทั้งสามก็กลายเป็นเพื่อนสนิทเหล่าสัตว์ร้ายไม่เคยจากเธอไปอีกเลย
ทับหนึ่งร้อย
ผู้หญิงคนนี้เปิดประตูบ้านออกมา
อืม รอตาย คน ฮู้รอตาย เอ้ย เมื่อไหร่มันจะหมดทุกคนผมว่านะถ้ามันหมดก็คือนี่คือกวางผีวิ่งมาหน้า ตามหามาแน่ ว่า ระดับแล้วคุณไม่ปลอดภัยอีกต่อไป นะฮะเออ วิ่งมาก่อน ทำไมมันไม่วิ่งมาผมใจ นะฮะ เออ อีกสิบห้าวิผมก็จะตายแล้วเนี่ย อืมนะฮะ เผื่อกวางผีมาสปอนตรงนี้ก็ได้นะฮะผมว่า เออ โอเคโอ โอ เค อ่า อ่าอ่า มืดแล้ว ทำไมไม่มืดวะ ทำไม กวางผีก็จะมาด้วยพี่ เอา มันจะฆ่าตัวตายแล้วมันก็หนีผมคุณดู เอ้ย แม่ง แม่งทำอะไรไม่รู้ฮะ เออ เออตาย ตายฮะ จบ